เคยทำมายังไงครับ
เนี่ยมันทำให้ประมาณนี้ <laughs> แบนเหมือนผู้หญิงเลยครับ
<laughs> อืม
ที่มันมันปรับได้ใช่ไหมว่าจะเอา มันประมาณไหน
ที่มันแบนเพราะว่ายืดผมเฉยๆมันก็แบนครับ
อ๋อใช่ใช่ครับ
พอยืดให้ให้แค่ตรงอย่างเดียวอ่ะ มันจะแบน
อืมครับผม
มันต้องมี อะไรเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเพื่อให้ผมมัน ไม่เรียบไม่แป้ไม่แบน
มี มีวอลลุ่มใช่ไหมครับ
ถ้าไม่งั้นมันก็จะแค่ตรงอย่างเดียว แต่ถ้าตรงร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมนี่คือตรง
ใช่ครับ
อย่างหวีนี่คือหวีตรงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อย่างเงี้ยถ้ามาอยู่บนหัวเราสวยไหม
ไม่เข้าครับผู้ชายผู้ชายมันจะเข้าได้ยังไง
มันไม่สวยต่อให้เป็นผู้หญิงก็ไม่สวย
ใช่ไม่สวย
ไม่มีใครชอบครับ
ใช่ใช่ครับ ครับผม
อ่า
อันนี้คือผมนะครับหลังจากที่มีการสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยากให้ดูนะครับว่าหลายๆคนมักเข้าใจว่าเราเซ็ตผมนี่คือทำเสร็จแล้วเห็นไหมครับว่า ผมดูตรงแต่ไม่ตรงทื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความเป็นธรรมชาติ เห็นไหมขนาดว่าผมเปียกยังได้โวลุ่มของผม ไม่แป้ไม่ติดหัวเนี่ย คือภาพหลังจากทำเสร็จหลังจากมีการไดร์ผม เป่าผมเรียบร้อย เราได้ลักษณะของผมที่เป็นแบบนี้ ถามว่าเราทำแค่ยืดผมไหมครับไม่ครับถ้ายืดผมอย่างเดียวไม่มีทางได้แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้ายืดผมแค่ให้ตรงอย่างเดียวไม่สามารถที่จะได้ผมในลักษณะแบบนี้ แน่นอนครับ เห็นไหมครับว่าเราได้ทั้งทรงผมได้ทั้งเส้นผมที่มันตรงขึ้นดูดีขึ้นเงางามแต่ทำให้เราง่ายขึ้นในการที่ใช้ชีวิตของแต่ละวัน ถ้ายืดผมอย่างเดียวจะได้ผมแบบนี้ครับ
นี่อันนี้คือก่อนทำ หลายเดือนที่แล้ว คือที่ไปยืดล่าสุดมาคืออย่างนี้ และนี่ คือ มาทำกับเรานะครับ ได้ทรงผมได้เส้นผม ตอนที่ทำแอบกังวล อยากได้แบบเส้นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วกลัวมันจะออกมาเป็นอย่างในภาพ
แบบนี้
แต่กลัวมันจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ออกมาก็คืออย่างนี้ ประมาณเห็นไหมล่ะ ไม่ได้เซ็ตผมนะเนี่ยไม่ได้มีแว็กสเปรย์นะ